สวัสดีครับ อยู่ช่องเทสเสแดกแล้วครับผมวันนี้เรามาเนี่ยครับมางานเกี่ยวกับพวกกาแฟครับจะมาดูเฟรนไชส์ดูอะไรต่างๆเดี๋ยวเราดูข้างในมีอะไรกันบ้าง มีเฟรนไชส์ต่างๆมาให้เพื่อนๆดูฮะว่าอะไรดูจะมีประโยชน์เอาไปค้าขายกันได้ครับผมไปเราไปกันลุย ล็อกเซ็ตครับ 12,500 ป้ายโชว์ถาดใส่ของเนี่ยฮะ เครื่องชงไฟขนาดเล็กครับผม นี่ 3,000 เนี่ยฮะ
นี่สายแคมปิ้งครับผมนะฮะ มาจัดโชว์ให้ดูนะครับนี่มีเก้าอี้โต๊ะนั่งเก้าอี้นั่งนี่มีเครื่องชงกาแฟ แบบ drip มีเครื่องบดเนี่ยครับมีเต็นท์มีอะไรฮะเนี่ยฮะนั่งเล่นกัน สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดครับงานนี้ นี่ครับสวยๆนั่นเลย มีที่แขวนโต๊ะเครื่องบด
อันนี้บริษัท 24 Coffee Startup นะครับ
ทำมาที่บ้านเองก็ได้อยากส่งไปบาริสต้าที่บ้านเองก็ได้นะคะ
คือ โอ้โห กาแฟใบกระท่อม อันนี้กาแฟใบกระท่อมนะครับ นี่ขาย20 บาท แล้วก็นู่นอันนี้กาแฟกัญชาครับผม นี่เป็นกาแฟกัญชาครับนะครับ เลือกเมนูฮะแล้วก็ รับของฮะ หยอดเหรียญใบกระท่อมครับผม สามารถแบบรวมกันได้นะสมมติว่าเป็น เรามีช่อง3ช่องนะครับ มี3ช่องใช่ไหมแล้วเราสามารถเอา อะไรนะกัญชากับไอ้นี่เขาเรียกอะไร
อ๋อ อย่างนี้พี่ คือมันจะมีสามช่องเนาะ
อ่าฮะ
สมมุติว่าพี่ซื้อตู้กระท่อมไป
อ่าฮะ
พี่อยากเปลี่ยนให้ช่องหนึ่งเป็น
เป็นกัญชา
กัญชาถูกไหมพี่ก็เอาผงข้างหลังเนี่ยใส่เป็นกัญชา
เปลี่ยนผง
แล้วพี่ไปเปลี่ยนสติกเกอร์ตรงปุ่มกดนั้นอ่ะ
ก็คือใช้ได้ผสม
ก็ใช้ได้ปกติ
นะคะที่น่าสนใจเพราะว่านะคะเขาเป็นตัวแบรนด์ชั้นนำที่รังสรรค์ในเรื่องของเครื่องดื่มนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะนำเสนอกลุ่มสินค้านะคะสามารถทำเมนูได้หลากหลายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะน้ำเชื่อมแต่งกลิ่นค่ะหรือว่าจะเป็นนะคะ
ประมาณ ขอราคาได้ไหมครับ
อันนี้ประมาณ60,000
อันนี้60,000นะครับ
คือค่าเฟรนไชส์60,000นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตู้เด็กกับตู้ธรรมดาจะอยู่ที่57,000
ก็คืออันนี้60,000ถ้าตู้เด็กพวกตู้
หรือว่าจะเป็นในส่วนของเฮลเซอร์นัทนั่นเอง
ให้เหมาะกับลงตามโรงเรียนตามหน้าโรงเรียนพวกนี้
ใช่ครับถูกต้อง
รวมไปถึงค่ะท่านไหนเราจะมีเมนูแนะนำจาก
แล้ว พวกกาแฟหรือว่าพวกชาพวกนมพวกที่ส่งไปเนี่ยคือคิดเป็นคอร์สแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาครับอย่างว่าขาย
ประมาณ50%ของราคา
แก้วละ10 บาท
50% ของราคาก็หมายความว่าเราจะได้อยู่ที่ประมาณเกือบ5
50%
บาท
ครึ่งครึ่งว่าไงฮะ
ครึ่งๆใช่ คิดง่ายๆก็ครึ่งๆขาย10
สมมติขาย10 บาทกลมๆคือ
บาทก็กลมๆ5 บาท
ก็5 บาทว่าไงได้5 บาท แต่ว่าแล้วแต่สถานที่ว่าคุณค่าเช่าเท่าไหร่ค่าอะไรยังไงค่า maintenance อะไรยังไง
ใช่ ใช่ถูกต้องครับถูกต้องตัว ค่าแมนแท้ไม่มี
คุณ maintenance ให้เหรอ
ไม่มีนะค่า maintenance
มันโอกาสฟรี
เรา maintenance ฟรีตลอดอายุการใช้งาน
อ๋อ maintenance ฟรีด้วย
3 ปีเครื่องเปลี่ยนเครื่องให้ ไม่ว่าเครื่องคุณจะเสียหรือไม่เสีย
อ๋อ ผมนึกว่าถ้าใช้ไปสักปีหนึ่งมันต้องมีระบบ
อ๋อมีอยู่แล้ว
มันต้องมีแน่ๆไง
ถ้าคุณแต่บริษัทเรา maintenance ฟรีอะไรฟรี
อือฮึ
ดูแลรักษาฟรี
อือฮึ
3 ปีเปลี่ยนเครื่องให้
อ่าฮะ
ครับผม3 ปีเปลี่ยนเครื่องให้นะ ซึ่งครับทุก3 ปีนะครับไม่ได้หมายความว่าแค่3 ปีแรกนะ ถ้าพี่ถือเฟรนไชส์เราไปตลอดเราก็เปลี่ยนให้ทุก3 ปีไม่ว่าเครื่องพี่จะเสียหรือไม่เสีย
แล้วสมมติว่าอยู่ดีเครื่องเสียก่อนเราโทรเรียกได้เลยใช่ไหมฮะ
โทรเรียกได้เลยครับ
อ๋อ
คือตู้หยอดเหรียญเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ แค่พี่รู้หลักการนิดหน่อยพี่แค่โทรคุยกับช่างช่างบอกให้พี่กดปุ่มบางปุ่มเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขปัญหาได้แล้ว
คือเบื้องต้นจะการเสียกันอะไรก็คือจะลักษณะว่าทีมงาน ทาง technician จะบอกข้อมูลก่อน
ใช่ technician จะบอกข้อมูลก่อน
ถ้าไม่ได้แล้วก็คือ
ถ้าไม่ได้ส่งใช่ส่งมาใช่ครับ
ทีมงานส่งมาอีกทีหนึ่งอ๋อโอเค ก็จะไม่มีปัญหาว่า
ก็ได้
แล้วถ้าเครื่องเสียคุณเปลี่ยนเลยเหรอ
ถ้าเครื่องเปลี่ยนให้เลยครับเปลี่ยนให้เลย
อ๋อเหรอ
บริษัทเปลี่ยนให้เลยให้ผมพาไปชมตรงนู้น
ชงทานทั้งครอบครัวนะคะเราก็มีพร้อมให้กับลูกค้าทุกท่านด้วย
โดยลักษณะภายนอกแล้วเนี่ยตู้เนี่ยจะมีล็อก3ชั้นนะครับ
นะฮะ
จะมีล็อก3ชั้นคือตรงนี้เนาะ
นะครับ
แล้วก็อีกชั้นถัดมาคือตรงนี้เนาะ
อันนี้คือตู้สอง57,000ใช่ป่ะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้57,000ครับ
57,000อันนี้ตัวนี้
57,000แต่อันนี้คือตู้สาธิตของเราให้ดูนะครับ ข้างในเนี่ยจะใส่กาแฟได้3ชนิดเนาะ
สามช่อง
ใส่เครื่องดื่มได้3ช่องนะครับแล้วก็จะมีใส่แก้วแล้วตรงนี้ใส่เหรียญนะครับพี่ ครับซึ่งเหรียญแก้วเนี่ยจะใส่ได้ประมาณ60แก้วแล้วก็ตู้กาแฟเนี่ยเราจะ ผงกาแฟเนี่ยเราจะใส่ได้ เหยือกละประมาณ50แก้ว
อ๋ออยู่ละ19หนึ่งแล้วอ๋อโอเค
50แก้ว นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะหมดก่อนก็คือแก้ว
แก้วใช่
ถูกไหมครับดังนั้นเวลาเรามาเติมแก้วเนี่ยเราจะเก็บตังค์ไปด้วย ถ้าผงตัวไหนขาดเราก็เติม นะครับโดยปกติเหยือกหนึ่งจะใส่ได้2ถุง
เป็นของที่อินวันใส่ทีเดียวเลยใช่ไหมอ๋อ
3 วันใส่ทีเดียวเลยครับพร้อมดื่ม
พร้อมเดิม
นะครับอุณหภูมิตั้งได้ ส่วนใหญ่อุณหภูมิเราจะคิดมาแล้วว่าเรา
แล้วความร้อนคือเกิดจากด้านในฮะ
ด้านในครับเป็นตัวทำความร้อนจากน้ำด้านในนะครับ
ใส่น้ำได้กี่ลิตรครับ
ใส่น้ำได้ ถัง20ลิตรด้านล่างแล้วก็
20ลิตร
ใส่ถัง10ลิตรได้อีกด้านบน
กี
เหมือน่ตู้กดนะ
แก้วถึงต้องเปลี่ยนต้องเติมน้ำทีหรือว่าไง
โอ้น้ำนี่เปลี่ยนใส่แก้วไปแล้ว 3-4 รอบ
3-4 รอบประมาณ3-4
ใช่
รอบนะฮะ
ใช่ครับ 3-4 รอบ
ครับนะเขาจะใส่เนี่ยฮะ เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้แต่ถ้าเราจะใส่เป็นกัญชาอันนึงกระท่อมอันนึงได้หมดใช่
ใช่ ใส่ได้หมดใส่ได้หมดครับ ถ้าพี่ซื้อตู้กาแฟกระท่อมหรือตู้กาแฟกัญชาพี่มีสิทธิ์ที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของทางบริษัททั้งหมด
สมมติเราผมซื้อตู้กัญชาผมอยากได้กระท่อมขายป่ะ
ขาย
หรือว่าต้อง
ขาย
ขายใช่ไหมก็คืออันใดอันหนึ่งก็ได้
ขาย มันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับการลงทุนประเภทอื่นนะครับ
ใช่ฮะ แล้วข้อดีก็ไม่ต้องเฝ้าเนี่ยฮะ
ครับไม่ต้องเฝ้าทำงานให้พี่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงทางพี่เนี่ยมาอบรมกับทางบริษัทเนี่ย1วัน
อ๋ออบรมก่อนวัน
เพื่อที่จะดู
การทำงานหรือว่า
เกี่ยวกับการทำงานแล้วก็การดูแลรักษาเครื่องในเบื้องต้นนะครับ
นะครับอันนี้ครับตัวอย่างในการทำงานนะครับ พอหยอดเหรียญปุ๊บเนี่ยฮะ ลูกค้าก็กดการใช้งานง่ายมากครับผมเนี่ยฮะ
รอเสียงติ๊ดครับ
พอกด
มันจะมีเสียงติ๊ด
เนี่ย
ติ๊ดคือเสร็จ
หรือจำหน่ายภายในบูธในโซนของเรานะคะ
ตอนนี้ผู้ใส่กำลังทำงานอยู่อ๋อแก้วเราไหลมานี่แล้วนี่ฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยอ๋อ นะครับ เนี่ยรวดเร็วมากครับ
ครับ
พอหยอดเหรียญปุ๊บใช่ไหมครับก็คือแก้วหล่นมาครั้งแรกแก้วหล่นมาก่อนแล้วน้ำกาแฟก็จะไหลมาตาม process ที่เรากดนะฮะ นี่ครับ เพื่อนๆสนใจลงทุนก็นะเนี่ยฮะอันนี้ไม่ต้องความแน่นหนาของตู้นี่เป็นไงฮะสมมติว่า
แน่นหนาดีแน่นหนาดีมากครับ แน่นหนาดีมากอีกอย่างไม่ต้องห่วงเรื่องการโจรกรรมเพราะว่าทางบริษัทเราเนี่ยมีประกันของทางบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตให้ด้วย
อ่าฮะ สมมติโดนแงะยกตัวอย่าง
โดนัทตรงนั้นมีความคุ้มครอง
ถ้าโดนแงะเป็นการคุ้มครองสมมติทุบเครื่องยกตัวอย่างมา
ครับ ทุกเครื่องครับ ไปกับพร้อมทุกเครื่องทุกเครื่อง
โอเคเคมมาให้
เราคิดได้เสร็จสรรพแล้ว
โอเคดีมากเลยครับ
เราคิดได้เสร็จสรรพแล้วครับ
คิดว่าให้หมดแล้วนะเนี่ยได้เลยครับเอางี้ขอสรุปราคาอีกทีอันไหนยังไงแนะนำให้
ใช่ครับ ระดับต้นใช่ ถ้าเป็นตู้กระท่อมนะครับ
นี่ครับกระท่อม
ค่าเฟรนไชส์นะครับกระท่อมกับกัญชาค่าเฟรนไชส์อยู่ที่ตู้ละ60,000
นะฮะ
บาท
60,000 บาทนะครับ
นะครับ
ต้นทุนอย่างที่บอกคือขายได้กำไรครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็เฉลี่ยกำไร10
แต่ถ้าเป็น ครับผม
บาทถูกไหม
ถ้าตู้กระท่อมกับกัญชาเนี่ยถ้าพี่ขายได้วันละ50แก้วเนี่ยนะครับขายวันละ50แก้วคิดง่ายๆประมาณ 5-6 เดือนคืนทุนครับ นะครับแต่ถ้าเป็นแก้ว10 บาทเนี่ยกระท่อมกับกัญชาขายแก้วละ20นะ
นะฮะครับผม
ถ้าเป็นตู้กาแฟธรรมดาเนี่ย
10 บาท
กับเด็กเนี่ยเขาจะคืนทุนช้านิดนึงเนื่องจากว่า ราคาต่อแก้วเนี่ยมันต่ำกว่า
ต่ำ
50% ก็คือรับประกันในเรื่องของตู้รับประกันในเรื่องของ ความปลอดภัยอะไรทุกอย่างเราคิดมาให้เสร็จสรรพแล้วครับลงทุนกับเราเนี่ยถือว่าง่ายมากที่สุดแล้ว
สามารถมองเห็นกันได้ระหว่างการทำนะ
นี่ฮะดังตีดนะฮะ
เลยค่ะตัวเครื่องนี้
พอเสร็จแล้วก็ดังตีดนะฮะ
ใช้ละ60,000
เป็นใช้ละ60,000
ครับ
แล้วก็ค่าต้นทุนในการคั่วกาแฟครับครึ่งหนึ่งตีไป10 บาท
ครับ
10 บาทกำไร10 บาทครับผมนะฮะ
ครับ ค่าไฟลืมพูดถึงเรื่องค่าไฟ
ค่าไฟ
ค่าไฟอยู่ที่วันละ8 บาทเดือนหนึ่งตก240 บาท
เนี่ยค่าไฟวันละ8 บาท
ใช่ครับวันละ8 บาทเต็มที่
อ่าฮะ
สวยมาก